สวัสดีค่ะพรพิมลขวัญซ้ายนะคะบีค่ะเจ้าของร้านลองแลหมูกระทะนะคะ ร้านลองแลหมูกระทะเปิดมา สิบเก้า ปีแล้วนะคะเริ่มต้นของหมูกระทะเนี่ยเราเปิดเป็นแบบ à la carte มาก่อนตั้งอยู่บริเวณสี่แยกการุณนะคะถือว่าเป็นหมูกระทะเจ้าแรกในสุราษฎร์ธานีหลังจากนั้นกระแสของบุฟเฟ่เป็นที่นิยมของลูกค้าในตลาดเราก็เลยปรับรูปแบบการขายมาเป็นหมูกระทะแต่ในรูปแบบบุฟเฟ่จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ปัจจุบันนะคะราคาบุฟเฟ่ของเราอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นราคาของผู้ใหญ่นะคะรวมเครื่องดื่มแล้วไม่จำกัดเวลาค่ะราคาเด็กก็จะมีสองราคาโดยใช้ความสูงเป็นเกณฑ์นะคะสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเซนก็คือจะเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยเซนถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนก็จะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยสามสิบเซนก็จะเป็นราคาผู้ใหญ่ค่ะ ทางร้านมีระบบสะสมสมาชิกนะคะมีระบบสมาชิกให้ลูกค้าสะสมคะแนนทุกครั้งที่มาทาน จะได้ใช้สิทธิ์ในการแลกโปรวันเกิดหรือว่าในการแลกเตาย่างฟรีแล้วก็สะสมคะแนนเพื่อทานฟรีในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ เนื่องจากร้านของเรานะคะอยู่ในซอยไม่ได้อยู่ติดถนนหลักเพราะฉะนั้นเราก็อยากพยายามทำให้ลูกค้ารู้สึก ประทับใจแล้วก็คุ้มค่าที่สุดในการที่มาทานที่ร้านแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่มาทานโดยการพยายามออกเมนูใหม่ๆพัฒนาเมนูใหม่ๆอยู่เสมอค่ะไม่ว่าจะเป็นเมนูของสดอย่างเดือนนี้ก็จะมีสันคอหมูหมูนุ่มนะคะที่สไลด์ใส่คอนโดให้ลูกค้าหยิบจากตู้ได้เลยนะคะแล้วก็มีสามชั้นขยำน้ำปลาซึ่งเป็นเมนูของสดต่างๆเมนูทุกอย่างเนี่ยเราทำเองทั้งหมดทุกรายการเลยค่ะ เมนู signature ประจำร้านที่ลูกค้าทุกท่านพูดถึงก็คือเมนูขนมครกของเรานะคะซึ่งเป็นเมนูขนมครกชาววังที่มีมานานแล้วนะคะและเมนูใหม่ที่ตอนนี้เป็นที่ชอบของลูกค้าทุกคนก็คือสเลอปี้ชาไทยแล้วก็ขนมไข่เต่านี่ค่ะ ช่องทางติดต่อของทางร้านก็มี Facebook ลองแลหมูกระทะนะคะแล้วก็ TikTok ก็คือลองแลบาร์บีคิวสุราษฎร์ธานีค่ะเบอร์โทรของทางร้านนะคะ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ แปด เก้า สี่ นะคะโทรมาได้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
ร้านนี้อาหารอร่อยค่ะ แล้วก็คุ้มค่าด้วย อาหารทะเลก็สดจ้ะที่ลองทานที่นี่ดูค่ะ เพราะว่าคุ้มค่าอร่อย ถ้าหากว่าเป็นไปได้อยากให้ไปเปิดแถวกาญจนดิษฐ์ด้วยค่ะ
รสชาติอร่อยค่ะ แล้วก็ มีมาตรฐานตั้งแต่เมื่อก่อนเลยไม่เคยลดมาตรฐานเลยค่ะร้านนี้ ใครที่ยังหาร้านหมูกระทะนะคะ แนะนำร้านลองแลหมูกระทะเลยค่ะ มีมาตรฐานเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ของเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม มีโซนของเล่นอะไรให้เล่นเยอะแยะของมีคุณภาพ ราคาไม่แพงมากค่ะ
ร้านอยู่ในซอยศรีวิชัย ยี่สิบหก นะคะ ซอยโรงอิฐนะคะ เข้ามาประมาณ สองร้อย เมตร แล้วก็เลี้ยวขวาอยู่ในแยกดงตาลพัฒนา สอง ค่ะ ร้านลองแลหมูกระทะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลาบ่ายสามจนถึงสี่ทุ่มนะคะ ทางร้านได้ให้ความร่วมมือกับโครงการต่างๆของเทศบาลทุกโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมอบรมต่างๆ และรับป้ายแซนแล้วก็ป้าย Clean Food Food Test ต่างๆ มั่นใจในความสดสะอาดของทางร้านได้เลยนะคะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านที่นึกถึงความหลากหลาย ความคุ้มค่า ความอร่อย ให้นึกถึงลองแลหมูกระทะ เป็นหมูกระทะของชาวสุราษฎร์ธานีจริงๆ เพราะเปิดมานานคู่สุราษฎร์ธานีแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีโซนใหม่ก็คือเป็นโซน playground ด้านหลังนี้ เพื่อให้ลูกของลูกค้านะคะ มาเล่นบริเวณตรงนี้โดยพื้นที่จัดบริเวณพื้นที่ตรงนี้ให้ปลอดภัย พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถนั่งทานได้โดยที่ไม่ต้องเป็นห่วงบุตรหลาน แล้วก็มีโซนเกมต่างๆสำหรับเด็กโตที่จะมาเล่นนะคะ ส่วนใครที่ต้องการบรรยากาศก็คือร้านเราอยู่ติดริมน้ำนะคะ สามารถมาสังสรรค์มาเลี้ยงเป็นกลุ่มคณะเป็นหมู่เพื่อนครอบครัวหรือที่ทำงานได้เลยค่ะ ที่จอดรถมีบริการให้สำหรับทุกๆท่านนะคะ สะดวกปลอดภัยมากค่ะ